สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเป็นแท่งที่ 5 ก็ประมาณ 8,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะก็บอกว่าอยากจะขึ้นแต่นะฮะแต่นะครับให้เขาหลุดโซน over ก่อนถึงจะเป็นสัญญาณที่อยากจะขึ้นที่ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ยังคงบอกว่าอยากจะขึ้นแต่ยังไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะฮะเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นกำลังก่อนะฮะก็ลองก่อก็ดูอีกสักพักหนึ่งก่อนนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและก็ ก่อตัวนะครับก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้กำลังเกิดการพักตัวนะฮะพักตัวก็คือsupply effective expansion นะครับนะตอนนี้อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ3วันที่ผ่านมานะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 40 แท่งก็ประมาณ 10,000 จุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับผลปรากฏว่าก็ไม่ได้ลงต่อนะครับกำลังกลับขึ้นมาพักตัวเพื่อจบรอบสัญญาณชุดนี้เท่านั้นนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ก็ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็ยังมีอยู่อีกนิดนึงนะฮะมีเปอร์เซ็นต์นิดนึงถ้าเขาขึ้นแรงก็เป็นการจบรอบชุดนี้นะครับแต่ถ้าขึ้นแรงๆนะฮะเขาก็จะเกิดรอบสัญญาณฝั่ง ขาขึ้นนะฮะเป็นฝั่งขาขึ้นตามระบบของเรานะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางก็ทางนี้ทางนั้นดูจากปัจจัยต่างๆแล้วก็น่าจะใช้เวลาเกือบทั้งอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็คืออยู่โหมดของการพักตัวที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับทีนี้แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะฮะ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้ก็เป็นแค่การจบรอบเฉยๆนะฮะยังไม่เกิดสัญญาณใหม่นะฮะเราจะเห็นได้ว่านะฮะกลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นแรงซื้อแรงขายลดลงทั้งคู่เลยไม่มีการเปิด position ใหม่นะครับส่วน เราจะเห็นว่านะฮะฝั่ง buy นะฮะฝั่ง buy ก็มีการเก็บกำไรในระยะใกล้เข้าไปนะส่วนฝั่ง sell ก็อาจจะโดน SL คอร์ดไปนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอนึกภาพออก ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณที่แคบมากนะครับแคบมากนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่านะฮะมีโอกาสจะพักตัวหรือว่าเบรกเด้งในชุดนี้อีกนะฮะผลปรากฏว่าก็ไม่ได้ไปไหนจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดแต่นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้นั้นนะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นโซนสูญญากาศนะครับส่วนซูเปอร์ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เหมือนกำลังใกล้ๆเคลียร์แล้วนะฮะแบบนี้นะครับก็ มีโอกาสนะครับที่จะยังไม่เดินทางไปไหนไกลนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับถึงศูนย์แล้วก็แปลว่าจบรอบสัญญาณ นะฮะจบรอบสัญญาณโมเมนตัมฝั่งขาลงชุดนี้แล้วนะครับชุดนี้ก็อยู่บริเวณตรงนี้เลยกันนะฮะไม้ที่1ตามระบบเนาะลงมานะฮะแล้วก็พักตัวขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะเป็นเรื่องปกติเราเรียกว่า supply effective expansion นะครับ ส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแต่แรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนนะฮะเห็นไหมฮะเมื่อตั้ง2วันมาแล้วนะครับเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนนะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นก็จะไม่ไปไหนไกลนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการพักตัวที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับเป็นการพักตัวนะครับ เป็นกลไกตลาดที่ค่อนข้างจะไม่มีแรงขับเคลื่อนแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเวลา 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งกว่าๆโดยประมาณนะครับ2วันนะฮะท่านที่เคยลงเรียนแล้วก็สามารถ confirm เวลาเพื่อที่จะลงทบทวนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันสบายๆกราฟไม่วิ่งนะครับสวัสดีนะครับ